สวยไหม
โตมาใครเล่นนะ
มันเด็กตลอด
อ๋อเหรอ
อืม
ฉันดูไปแค่ตอนเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
เธอนี่เบอร์เล่นผีกัน
มันผีอะโตแล้วเห็นไหม
เอ้าอะไรวะ
วันนี้กินฝีมือน้องม่อนหั่นก็จะเป็นอย่างนี้ ไหน นี่ชิ้นใหญ่ประมาณนี้
ได้อยู่ ได้อยู่นะ
ฮะ
ฮะ
ม่อนนี่คือแจกันฉันเนาะแจกันใส่ดอกไม้
จริงเหรอ
ยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งซื้อมา
บาทมาก
ม่อน
โซชูจังนี่ไงเอามาใส่เป็นประโยชน์เนี่ย
เฮ้ย กินสิบดะ
จะรับบทเป็นประธานช้างนะคะ